ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมสวดบูชาพระรัตนตรัย และสวดพระปริตรหนึ่งจบ เพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัย และสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชาโดยพร้อมเพรียงกัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ
ส่งท้าย เอ็น บี ที News ในช่วงค่ำวันนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศในงานเทศกาลที่ชื่อว่าเทศกาลซาลาเปานะฮะจัดขึ้นที่ฮ่องกงงานนี้นะครับมีขบวนแห่ของเด็กๆนะครับที่เขาจะสวมเครื่องแต่งกายเป็นเทพเจ้าต่างๆและที่โดดเด่นและที่สำคัญเลยนะครับก็คือการแข่งขันปีนหอคอยเพื่อขึ้นไปเก็บซาลาเปานำโชคครับ
ส่วนตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โครงการจิตอาสาพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งนี้ให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีมีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงยั่งยืนโดยมีหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนและให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริมีหน้าที่ควบคุมอำนวยการและประสานการปฏิบัติเพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเป็นไปอย่างต่อเนื่องถูกต้องตามพระราโชบายและสมพระเกียรติ ในระยะเริ่มแรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์พื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต เป็นการทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารรักษาพระองค์ ข้าราชบริพารในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกันดูแลและพัฒนารักษาพื้นที่จากชุมชนเล็กๆ รอบพระราชวังดุสิต ขยายสู่พื้นที่โดยรวมของประเทศในการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกสทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน
กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน ยืมแล้วไม่คืน นิสัยไม่ดีที่เพื่อนหนีห่าง สวัสดีครับ น้องๆเคยมีเพื่อนที่ชอบยืมของแล้วไม่คืนบ้างไหม ถึงของบางอย่างไม่ได้มีราคาอะไรมาก เช่น ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด แต่เวลาที่เราจะใช้งานนี่สิ มันไม่มี น่าโมโหนัก เราจะจัดการกับเพื่อนพันนี้ยังไงดีนะ พี่แน็กแนะนำว่าลองขอคืนดีๆก่อน แต่ถ้าทวงแล้วยังเงียบ ต่อไปเราก็ไม่ให้ยืมอีก แล้วเราเองก็ต้องเก็บของของเราให้ดี หรือจะเขียนชื่อติดไว้เลยก็ได้ครับ เพื่อนกันยืมของกันก็ไม่แปลก แต่ยืมแล้วไม่คืน แถมยังยืมแล้วยืมอีกบ่อยๆ เข้าก็จะไม่มีเพื่อนคบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยืมของเพื่อนมาใช้แล้วก็ต้องรีบคืน และถ้าหากทำของเพื่อนหาย เราก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ง่ายๆ แค่นี้เพื่อนก็ไม่ทิ้งเราแล้วครับ สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดย กองทุนปปช.